วันนี้ทุกคนรู้ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณกำลังจะเลิกกิจการของพรรคเพื่อไทย เราต้องพิจารณาถึงภาวะแวดล้อม ของสนามรบว่า คู่แข่งของพรรคเพื่อไทยจริงๆแล้วคือใครก็ต้องตอบตรงไปตรงมาครับคู่แข่งก็คือพรรค ก้าวไกลนี่แหละ ถ้าคู่แข่งคือพรรคก้าวไกล หรือคู่แข่งคือพรรคการเมืองที่มีแนวเหมือนพรรคก้าวไกล ถึงแม้จะยุบพรรคก้าวไกลไป คำถามเดียววันนี้ก็คือว่า พรรคเพื่อไทยจะสามารถลงรับเลือกตั้งแล้วเอาชนะ พรรคก้าวไกลหรือพรรคการเมืองในแนวพรรคก้าวไกลในอนาคตได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่มีวัน ไม่มีวันที่อดีตนายกทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะสามารถเอาชนะ ต่อพรรคก้าวไกล หรือ พรรคการเมืองที่มีแนวทางเหมือนพรรคก้าวไกลได้ในอนาคต วันนี้ ชัยชนะนั้นเนี่ย ไม่มีทางเกิดขึ้น เมื่อไม่มีทางเกิดขึ้นเราก็ต้องมาดูว่า สิ่งต่างๆปัจจัยต่างๆที่ต้องนำมาพิจารณา ว่าทำไมเขาจึงเลือกยืนอยู่บนความสูญสิ้นศรัทธาของพี่น้องประชาชน เป็นไปได้ไหมว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถฟื้นศรัทธา กับพี่น้องประชาชน ให้กลับคืนมาอีก เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมว่าพรรคเพื่อไทยโดยคุณเศรษฐาหรือคุณนุ้งอิงชินวัตร จะเดินสายทั่วประเทศ แล้วจะฟื้นศรัทธาจากพี่น้องประชาชนขึ้นมาอีกได้ คำตอบ หลายคนก็ บอกไปในทางเดียวกันว่า แทบไม่มีโอกาสในการฟื้นศรัทธา ของพี่น้องประชาชนเลย แล้วมาดูว่าคู่แข่งทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยอย่างก้าวไกลนะ ถ้าหากวันในอนาคต พรรคก้าวไกลถูกยุบ มีการตั้งพรรคใหม่เช่นพรรคก้าวใหม่เกิดขึ้น แนวทางทางการเมืองของพรรคก้าวไกลพรรคก้าวใหม่ในอนาคตนั้นยังจะได้รับการตอบรับ จากพี่น้องประชาชน เช่นเดิมไหมหรือมีมากกว่าเดิมไหม คำตอบก็ชัดเจนครับว่าแนวทางทางการเมืองของอนาคตใหม่ก้าวไกลหรือจะเป็นก้าวใหม่ในอนาคตนั้นเนี่ย ไม่มีทางเลยที่จะสูญสิ้น ไปจากความรู้สึก ไปจากความมีศรัทธาของพี่น้องประชาชน มันยังคงอยู่ อาจจะอยู่ถึงสิบสองปีอาจจะอยู่ถึงยี่สิบกว่าปีเหมือนที่ พรรคเพื่อไทยเคยดำรงอยู่ ในหัวใจของพี่น้องประชาชน วงรอบทางการเมืองของพรรค เพื่อไทยซึ่งกำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นพรรค ไทยรักไทย จนวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบกว่าปีครับ วงรอบ ยี่สิบสี่ ปี วันอวสานก็มาถึง ถ้าเอาเวลานี้ ไปเปรียบเทียบ กับ แนวทางทางการเมืองของอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกลและในอนาคตจะเป็นก้าวใหม่หรือจะเป็นอนาคตไกล ชื่อใดก็ตามนั้นเนี่ย วงรอบในการอยู่ ในความเชื่อมั่นศรัทธาของพี่น้องประชาชนก็ เท่าๆกันละ ยี่สิบสี่ ปี ยังเหลือเวลาในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนสำหรับพรรคในแนวอนาคตใหม่ก้าวไกลก้าวใหม่หรืออนาคตไกลต่างๆนี่ อีกยี่สิบปีครับ อีกยี่สิบปีนั้นมันเป็นยี่สิบปีที่ไม่มีพรรคเพื่อไทยไม่มีแนวการเมืองของพรรคเพื่อไทยอยู่ในสนามนี้เลย นี่คือสิ่ง ที่พี่น้องประชาชน รู้สึกได้ และเรื่องนี้สสในพรรคเพื่อไทยก็รับรู้ความรู้สึกนี้ได้ทุกคน วันนี้ทุกคนรู้ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณกำลังจะเลิกกิจการของพรรคเพื่อไทย สมมุติว่า พรรคเพื่อไทยคือร้านขายก๋วยเตี๋ยวอุปมาว่าพรรคเพื่อไทยเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว มีทั้งเฒ่าแก่มีทั้งเมียเฒ่าแก่ มีทั้งลูกเฒ่าแก่ ช่วยกันทำก๋วยเตี๋ยวมีทั้งลูกจ้างมีทั้งคนทำเส้นบะหมี่มีคนทำลูกชิ้นมีคนทำเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยมีทั้งคนล้างชาม คนล้างตะเกียบคนเก็บโต๊ะ มีลูกจ้างมากมายในร้านขายก๋วยเตี๋ยวนี้และขายดีมาตลอด ระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปี แต่วันนี้ เฒ่าแก่ชื่อทักษิณชินวัตรและครอบครัวชินวัตรเนี่ยในการเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ต้องการจะเลิกกิจการ ถ้าไม่ต้องการเลิกกิจการจะทำอย่างนี้เหรอครับ ถ้าเชื่อมั่นว่าคนยังชอบรสชาติของ ก๋วยเตี๋ยวนี้อยู่เนี่ย <laughs> มันก็ต้องทำขายต่อไป และเมื่อเฒ่าแก่เนี่ย ไม่สนใจ ปล่อยให้จิ้งจกลงไปในหม้อต้ม น้ำซุปปล่อยให้แมงสาบไต่ลงไปมีแมงวันเต็มไปหมด คนมันก็รู้สึกรังเกียจ สะอิดสะเอียนเพราะมันสกปรก เต็มไปด้วยเชื้อโรค ประชาชนก็ ปากต่อปากสิครับว่าเอ้ยอย่าไปกิน ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่นะ มันสกปรก ไม่ทำความสะอาด ปากต่อปากตอนนี้ครับ อย่าไปร้านนี้ ทั้งที่เคยเป็นร้านดังในอดีตเป็นร้านที่มีรสชาติดีมันก็เพราะว่าเฒ่าแก่ เพราะว่าครอบครัวของเฒ่าแก่ ลูกจ้างทั้งหลายแหล่นี่ ไม่ได้สนใจใยดีในการดูแลคุณภาพ ของ ก๋วยเตี๋ยวที่จะทำมาให้ลูกค้าได้รับประทานเลย หม้อน้ำซุปมีหนูตายลอยอยู่อย่างนี้ คนมันก็กินไม่ลงนะครับ แมลงสาบไต่ยั่วเยี้ยไปหมด กินไม่ลง ท่านทั้งหลาย ทั้งที่สามารถฆ่าหนูได้ไล่หนูได้ดักหนูได้เอาหนูออกไปได้ทำความสะอาด เบื่อแมลงสาบได้ฆ่าแมลงสาบได้ แมงวันหัวเขียวทั้งหลายจัดการได้ แต่ไม่ทำ ไม่ทำมันก็มีอย่างเดียวนะครับคือต้องการเลิกกิจการ ท่านทั้งหลาย ต้องการเลิกกิจการ แต่ไม่บอกตรงๆ ในห้างเท่าแก่ขายก๋วยเตี๋ยวอาจจะเบื่อแล้วไม่อยากขายแล้วก๋วยเตี๋ยวอยากกลับไปพักผ่อนแล้ว อยากพาลูกพาเมียไปอยู่ในสวนแล้วได้เงินเยอะแล้วนี่ไปซื้อ ที่นาไปปลูก สวนไปปลูกต้นไม้อยากจะหาความสงบในบั้นปลายชีวิตแล้วขี้เกียจตื่นมาเปิดร้านขี้เกียจเอาอกเอาใจขี้เกียจ ดูแลลูกค้าแล้วพอแล้ว เห็นไหมนี่คือความรู้สึกแต่บอกไม่ได้ บอกลูกน้องใน ร้านขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ เลยบอกว่าจะเลิกแล้วนะไม่ได้เดี๋ยวลูกน้องด่า ดังนั้นก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับเพื่อให้ร้านมันเสื่อมไปเอง นี่คือลักษณะที่กำลังเกิดขึ้น ในพรรค เพื่อไทย แล้วมันกำลังเกิดอะไรขึ้นครับ ลูกน้องคนล้างชามก็รู้แล้วว่าอาการเท่าแก่เลิกแน่นอน คนล้างตะเกียบก็รู้คนเช็ดโต๊ะก็รู้คนทำบะหมี่ก็รู้ คนทำลูกชิ้นทำเนื้อเปื่อยรู้หมด รู้ว่า เท่าแก่เลิกร้านแน่นอนยังไงก็เลิกถ้าไม่เลิกจะทำอย่างนี้เหรอ อะไรกำลังเกิดขึ้นครับ ขายเศษซากของร้านไง ขายเศษซากคนล้าง ชามก๋วยเตี๋ยว เริ่มรวบรวมชามก๋วยเตี๋ยวมาจะเอาไปขายแล้วปิดกิจการแล้วนี่ ไม่มีคนมากินแล้วนี่ คนที่ล้างตะเกียบก็เริ่มรวบรวมตะเกียบแล้ว คนที่เช็ดโต๊ะก็เริ่มเอาโต๊ะมากองแล้วเอาเก้าอี้มากองแล้วจะขายแล้วนี่เป็นของเก่าก็ได้ พวกที่ทำบะหมี่ลวกบะหมี่ก็เริ่มเก็บสะสมบะหมี่แล้ว เริ่มแยกชิ้นแยกนั่นแล้วพวกเครื่องปรุงพวกอะไรเตรียมแล้ว เตรียมขายกิจการเตรียมขายถ้วยขายชามขายตะเกียบขายโต๊ะขายเก้าอี้ ขายหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวขายถังแก๊สเตรียมหมดแล้วครับตอนนี้